สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะวันนี้นะครับผมเราก็จะไปในเรื่องของวันพีซก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเรามาดราก้อนบอลสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเว้นวรรคด้วยวันพีซแล้วกันนะครับผม นี่นะครับผมทุกท่านก็เป็นงานนะครับของค่าย MKE นะครับแล้วก็ co กันกับ GZ Studio นะครับผมนะเป็นโมเดล Kinetic Energy นะครับแล้วก็ co กับ GZ นะครับ Studio GZ เนี่ย MKE เนี่ยผมไม่ค่อยเห็นเนาะแต่ว่า GZ เนี่ยผมเห็นในงานที่เขาทำส่วนมากจะเป็นชินจังนะครับแล้วไป cross เป็นนารูโตะวันพีซนู่นนี่นั่นนะครับจะเอาชินจังเนี่ยเป็นตัวหลักล่าสุดเนี่ยไป cross กับ คิเมสึไยบะนะครับหรือว่า Demon Slayer นั่นเองนะครับผม ก็เป็นค่ายที่ทำงานออกมาดีเหมือนกันนะครับของ GZ นะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่างานนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับผมนั่นคือ Doflamingo นะครับผม Donquixote Doflamingo นะครับตัวนี้เนี่ยเป็น Scale WCF นะครับก็เป็นตัวแรกของลายนี้นะครับผมก็จะอยู่ในช่วงภาคของตัวนี้แหละนะครับของนายน้อยนี่แหละนะฮะ นี่เป็น WCF 001 นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ 159 นั่นเองมี number บอกอยู่ที่ตัวกล่องนะครับนี่ก็เป็นกล่องน้ำตาลนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับงานนี้เป็นงาน WCF นะครับจะไม่ใหญ่นะครับก็จะเป็นสเกลเล็กๆแต่ว่ามันจะเป็น WCF Plus นะครับก็คือจะมีฉากอะไรเพิ่มเข้ามานะนี่เป็นกล่องด้านในนะครับโอ้โหทำออกมาแบบว่าเรียบหรูมากเลยนะครับนี่โอ้โหจะเป็นเงานะนี่มองอย่างนี้ชัดไหมโอ้โหโคตรเท่อะเป็น Donquixote Doflamingo นะครับผมโอ้โห แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับผม ชึบ นี่นะครับเป็นรูปของโดฟานั่นเองนะครับผม เฮ้ย แพ็กเกจดีนะ โอ้ my god นี่ โอ้โห เป็นแพ็คโฟมที่ แข็งแรงมากเลยอ่ะนะเพิ่งเคยจับนะครับโฟมสีเทานะ คือเคยเห็นอยู่หรอกว่ามันมีบางค่ายทำอยู่นะครับแต่ว่า ก็เพิ่งเคยเห็นจริงๆนะ แล้วโฟมมันดีมากเลยอ่ะโอ้โหมีตา MKE สีทองด้วยนะครับ นี่ เป็นไงท่าน เฮ้ยแพ็กเกจข้างนอกก็แจ๋วแล้วอ่ะเป็น MKE นะครับแล้วก็มีสติ๊กเกอร์สีทองแปะมาด้วยนะจะได้รู้ว่านี่คือ MKE จริงๆนะไม่ใช่แบบเอาของ MKE ไปก๊อปมาขายอย่างนี้นะครับโอ้โหทุกท่าน อุปกรณ์อะไรมันจะเยอะขนาดนี้เนี่ยโอ้โห โอ้ เยอะมากนะโอเคเดี๋ยวจะ ให้ทุกท่านดูนะครับแพ็กเกจตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เราก็มาประกอบกันเนาะโอเคนี่นะครับทุกท่านก็เป็นแพ็กเกจนะครับคือทุกอย่างก็รวมอยู่นี้หมดแล้วนะฮะก็จะมีใบเซอร์นะครับมีพลังที่เป็นด้ายของโดฟานะครับตัวหัวฐานนะครับแล้วก็ อะไรต่างๆนานาในนี้ก็เป็น ชุดคลุมนะหน้าพีก้านะครับโอ้โหมาประกอบดีกว่าครับผมทุกท่านอุปกรณ์ทั้งหมดก็วางอยู่บนโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวหยิบใส่ทีละชิ้นเลยนะก็เดี๋ยวใส่ หัว พีก้าเข้าไปก่อนเอ้ยเป็นแม่เหล็กนะครับผมนี่แล้วก็ใส่หมัดเข้าไป โอ้โห หมัดใหญ่นะเนี่ย เดี๋ยวเราใส่พลังของโดฟาเข้าไปก่อนนะครับทีละจุดเลย นะ ยกขึ้นมาเลยด้วยกันนะครับเพื่อจะได้ดู ชัดๆว่าใส่อะไรตรงไหนบ้างชึบ นี่พลังนี่ใส่หมดแล้วนะครับก็มันถ้ามันคอนๆไม่แน่นนะครับเขาก็ให้กาวดินน้ำมันมานะครับผม เราก็มาใส่เอานะครับ โดฟาใส่หัวเป็นแม่เหล็กนะ ก็แน่นดีนะแล้วก็มืออีกข้างหนึ่ง โอ้ ใช้ได้ใช้ได้อ้าว ใส่ตัวไม่ได้นะครับเดี๋ยวเอาพลังออกก่อนนะครับสองเส้น ใส่ตัวเข้าไปก่อนแต่อยู่ท่านี้นะครับผมนี่ก็คือมือเนี่ยจะค้ำอยู่ ตรงนี้นะฮะ โอเค นี่ ใส่พลังเข้าไปนี่เข้ากรึบกรึบเลย ไอ้สัส โอ้ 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 เวรกรรม มือร่วงเมื่อกี้นะครับทุกท่านเห็นไหมดูภาพสโลว์อีกสักทีหนึ่งดิ <laughs> มือร่วงนิ้วหักเลยนะครับ หายไปเลย นะ หักหายไปเลยดูดิ <laughs> นิ้วกุดเลยนะครับไม่เป็นไรนะส่วนนี้ก็เดี๋ยวให้ทางค่ายส่งมาให้ใหม่นะครับอันนี้เคมสบายๆนะครับชิ้นเล็กๆแล้วเป็นพาแยกอย่างนี้ คือนิ้วมันหักอ่ะ มันร่วงลงนะครับแล้วตรงเนี้ยคือมันเป็นรูที่แบบว่าเจาะรูเพื่อที่จะเอา ด้ายของโดฟาเนี่ยเสียบเข้ามานะครับ ตายห่าเลยอ่ะ The show must go on ก็มือเนี่ยเอาไว้ใส่ที่หลังนะครับใครที่ประกอบตามผมนะเอาไว้ใส่ที่หลังนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย ไปจับหัวแล้วมันไปโดนมือร่วงพอดีเลยใส่ชายเสื้อ ชายไม่ใช่ชายเสื้อสิใส่ผ้าคลุมนะครับ ตรงส่วนของหัวเข้าไปกับหัวนะครับ ปิดไว้อย่างนี้นะ แล้วก็ผ้าคลุมเนี่ยก็ใส่ตัวไว้เลยโอเคแล้วก็ จับหัวยัดเข้าไปโอ้โห นี่แหละนะครับ ก็ประกอบครั้งแรกก็ประกอบผิดแล้วก็ร่วงแตกไปเลยจ้า ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่ายส่งมาให้ใหม่ โอเค เราก็ใส่ ส่วนสุดท้ายของชิ้นงานนะครับ นั่นก็คือตัวด้ายนะครับ นี่ โอเคทุกท่านก็เสร็จที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ก็เป็นใบ cer นะครับของทางค่ายเนาะก็ อย่างที่บอกนะครับเมื่อกี้เนี่ยมือมันหักนะครับ ผมก็ใส่สำรองไว้ก่อนนะครับ แล้วพอ part ใหม่มาค่อยมาเปลี่ยนคืนนะครับตัวนี้เนี่ยมันเป็น part แยกออกมานะครับ มือเนี่ยมันเคลมง่ายเคลมสบายนะครับ นี่ก็เป็น งานโดยรวมนะครับของค่าย MKE นะครับผม ก็สำหรับส่วนตัวนะครับที่จับแล้วก็ได้ประกอบนะครับ รู้สึกว่าโอเคนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ ไม่แย่นะครับ การลงสีการปั้น <coughs> ทำออกมาได้ดีนะครับผม เนี่ย ถือว่าใช้ได้เลยนะ นี่นะครับผมก็จะเป็น ใบหน้านะครับของโดฟานะครับ แล้วก็จะมีนะครับพลังของโดฟาเนี่ยเชื่อมกันอยู่ตั้งแต่มือฝั่งนี้นะครับ แล้วก็วนมาอีกฝั่งหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็จะเป็น ในส่วนของตัวพีก้านะครับผมไม่รู้ว่าเรียกพีก้าหรือเปล่านะครับจำได้แต่พีก้าเพก้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เป็นตัวหินนะครับผม ก็จะมีความตะไคร่หน่อยๆนะครับในตัวงานนะ โห ก็ถือว่านำมาได้ดีนะครับ เดี๋ยวให้ท่านดูใกล้ๆกันกว่านี้ดีกว่านะจะได้อธิบายง่ายขึ้นนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับ จะได้อธิบายได้ง่ายขึ้นแล้วก็ชัดเจนขึ้นนะครับผม อย่างที่บอกนะครับตรงนี้นะครับผมนี่นะก็จะเป็นจุดที่พลังของโดฟาเนี่ยนะครับ ได้เชื่อมมานะครับ ใส่มืออีกฝั่งหนึ่งนะครับผม นี่อย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยผมทำร่วงนะครับ แล้วก็นิ้วมันหักแล้วก็หา part ไม่เจอนะครับ หาไม่เจอเลยนะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ค่ายส่งมาให้ใหม่นะมันเคลมได้นะครับ จุดนี้จุดเล็กๆไม่เป็นไรนะครับ ก็นี่จะเป็นในส่วนของหน้าโดฟานะครับเฮ้ยดองกิโฮเต้นายน้อยนะครับผม คือทำออกมาได้แบบว่า เหมือนอนิเมะเลยนะ คือปั้นออกมาได้ดีนะครับ ปั้นออกมาได้ดีเลยนะสำหรับตัวหน้าสำหรับใบหน้าของโดฟานะครับ แล้วก็ทรงผมอะไรเงี้ย คือดีเลยนะครับสำหรับในจุดนี้นะ ใช้ได้นะครับใช้ได้ แล้วก็ผ้าคลุมนะครับที่เป็นแบบ นกฟลามิงโก้นะครับเป็นปีกนกนะสีชมพูเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีนะครับแต่ผมรู้สึกว่าสีเนี่ยไม่ค่อยชอบมันด้านเกินไปนะครับมันน่าจะ อมชมพูกว่านี้หน่อยนะครับมันดูแบบไม่เงาอ่ะ แล้วก็ในส่วนของมัดกล้ามนะครับนี่ มัดกล้ามท้องนะครับโอ้ยเห็นหัวนมด้วยนะครับมัดกล้ามท้องเนี่ยก็ทำออกมาดีนะครับแต่ว่าการลงสีก็ยังคิดว่านะยังสู้ G5 ไม่ได้นะครับแต่ว่างานเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะครับก็เป็นสไตล์ของแต่ละค่ายนะแต่ละความรู้สึกของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าในส่วนของตัวพีก้าเนี่ยนะครับผมชอบเลยนะดูดิมีความตะไคร่มีความแบบเป็นสนิมมีความแบบอะไรต่างๆนะสนิมหรือว่าดินวะนั่นแหละนะครับคือมันค่อนข้างสมจริงนะในตัวหินเนี่ย ตัวพีก้าเนี่ยดูดิ คือดีเลยแล้วก็จะเป็นพลัง ของโดฟานะครับที่ออกมากัน ผมว่างานนี้เนี่ยก็โอเคนะไม่แย่นะครับถือว่าน่าสะสมอีกงานหนึ่งเลยนะครับแล้วลายนี้เนี่ยก็รู้สึกว่า จะตามออกมาด้วยลูฟี่นะครับก็อยู่ในภาคนี้แหละนะครับภาคของ โดฟาเนี่ยนะครับ นี่แหละครับคือทั้งหมดนะครับของงานชิ้นนี้นะ ดีอยู่นะ ใช้ได้เลยอ่ะ ว้าว ทุกท่านเป็นไงกันบ้างครับสำหรับโดฟลามิงโก้ตัวนี้นะครับสำหรับคะแนนเนี่ยผมก็ให้ไป8เต็ม10คะแนนนะครับผมคือคอนเซปต์ดีลงสีได้สวยในระดับหนึ่งเลยนะครับคือลงสีได้ดีใน เขาเรียกว่าเป็นสไตล์ของค่ายแล้วกันนะครับก็คือค่ายเนี่ยจะมาในสีสไตล์แบบนี้นะครับเหมือนกับว่ามันจะออกแบบสีแบบเขาเรียกว่าสีแห้งๆอ่ะ ดูแล้วมันดูแห้งนะครับ สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะชอบสีแบบดูแห้งๆนะแต่ว่าผมเนี่ยชอบอะไรที่มันชุ่มฉ่ำนะดูแล้วมันดูสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็จะออกแนวแบบ G5 จะแบบว่าสดๆหน่อยแต่ว่าในส่วนของงานนี้เนี่ยคือคอนเซปต์ดีนะครับลงสีดีในสไตล์ของค่ายนะครับอันนี้เราต้องแยกก่อนนะครับว่าค่ายเนี่ยตั้งใจจะให้เป็นแบบไหนนะครับอย่างค่ายนี้เนี่ยเขาจะออกแบบสไตล์สีแห้งๆหน่อยนะครับก็ผมก็ไปอิงจากของGZ ที่ทำชินจังออกมานะครับผม แล้วก็องค์ประกอบต่างๆของงานเนี่ยค่อนข้างดีนะครับแล้วก็คะแนนในส่วนที่ผมหักไปเนี่ยนะก็จะเป็นในส่วนของมือนี่แหละคือ มันก็ตกลงไปบนพื้นเนี่ย ถามว่าระยะสูงไหมก็ระยะหนึ่งนะครับแต่ว่าเคยมีชิ้นเล็กๆตกลงไปหลายชิ้นมากนะครับแต่ว่ามันไม่เป็นไรนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันก็คงจะอ่อนจริงๆแหละก็เลยหักตรงนี้เข้าไปหน่อยนะว่ามันค่อนข้างอ่อนแอนะครับผมแล้วก็การประกอบไอ้ตัวนี้เนี่ยนะครับมันไม่ค่อยแน่นนะครับมันต้องใช้กาวดินน้ำมันเสริมทุกจุดนะผมย้ำเลยนะครับว่าใครที่ประกอบตัวนี้นะครับแนะนำให้ใช้กาวดินน้ำมันนะครับอัดเข้าทุกจุดเลยยิ่งจุดที่เป็นตรงหัวนะครับแล้วก็มีผ้าคลุมนกฟลามิงโก้เนี่ยนะครับ มันค่อนข้างอันตรายนะถ้าในระยะยาวแล้วไม่ใส่กาวไว้นะครับแล้ว แม่เหล็กเนี่ยมันไม่ได้แน่นแบบแน่นมากอ่ะถ้าแม่เหล็กมันเสื่อมแล้วมันหลุดมัน พ่วงกับตัวนี้ลงมาด้วยนะครับผมนี่ก็เป็น อีกจุดหนึ่งที่น่ากลัวของงานนี้นะครับผม เขาให้กาวดินน้ำมันมาก้อนหนึ่งนะครับยัดให้เต็มยัดให้หมดเลยนะแล้วก็ ที่ชอบของงานชิ้นนี้อีกจุดหนึ่งนะครับจะเป็นเหรียญใบเซอร์นั่นเองนะครับก็เป็นสีทองนะเป็น ตัวโดฟามิงโก้นะครับนี่จะเป็นเหรียญของ ตัวงานนะครับผมคือตั้งแต่กล่องน้ำตาลนะครับ art box สีดำนะครับจนมาเป็นใบเซอร์ก็เป็นตัวโดฟาตัวเดียวกันนะครับข้างหลังก็จะเป็นตาของวันพีซนะครับเดดโรซ่าเนาะก็อยู่ในภาคเดดโรซ่าเนี่ยอันนี้ทำ410 ตัวนะครับได้ตัวที่ 159/410 มานะครับผมนั่นแหละครับทุกท่านนั่นก็คือทั้งหมดของงานชิ้นนี้นะครับผม ใครที่อยากได้หรือสนใจก็ลองเข้าทักเข้ามาทางเพจได้เลยนะครับอาจจะมีเหลืออยู่นะส่วนใครที่มีอยู่แล้วแล้วประกอบก็แนะนำนะครับให้ใช้กาวดินน้ำมันให้ได้เกือบทุกจุดเลยนะครับแล้วก็พยายามประกอบให้ แบบว่า safe safe นิดนึงเพราะว่างานชิ้นนี้มันไม่ได้เป็นแม่เหล็กแบบดูดเข้าไปฟึบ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  มันจะค่อนข้างอันตรายนะยิ่งในส่วนตรงมือเนี่ยที่ผมทำร่วงไปเนี่ย ใครที่มีนะครับยิ่งต้องอัดกาวเข้าไปเลยนะเผื่อคุณไปสะกิดนิดนึงเนี่ยมันร่วงเหมือนกันนะครับแล้วก็ ที่มันหักได้เนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าในส่วนของนิ้วเนี่ยมันมีรูด้วยนะครับแล้วมันก็หักในส่วนที่เป็นรูออกไปเลยนะในจุดนี้นะครับผมก็นั่นแหละนะครับทุกท่านให้ดูไปหมดเปลือกทุกซอกทุกมุมของงานชิ้นนี้แล้วนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกท่านสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย